ปุ๊บ ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง คุณเกม ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาส่องเฟซพี่สาวตัวเอง ซึ่งพี่สาวในแอปอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผมไม่รู้จริงๆ ก็ในวันนี้ผมก็จะแบบมาส่องเฉยๆนะ ใช่ รายการส่องเฟซก็จะมาแล้ว ณ บัดนี้ ซึ่งเราไม่ได้ทำมาเนิ่นนาน โอ้โห อันนี้ เราต้องไปเรียนออนไลน์แล้วนะ โอ้โห ตอนนี้เรียนออนไลน์แล้วเหรอ <laughs> แต่ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้เลย ซึ่งในวันนี้ก็แบบ รายการส่องเฟซในวันนี้ก็ <coughs> มาส่องเฟซเฉยๆนะ ซึ่งไม่มีอะไรมาก ซึ่งมาตรการในตอนนี้ก็คือเรียนออนไลน์ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเรียนอะไร ไม่รู้จริงๆ จ้า น้อง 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 น้องผมเอง ซึ่ง เราก็จะมาส่อง อันนี้รูปพี่สาววาดเองนะ นี่พี่สาวผมเอง ขาใหญ่มาก นี่ก็คนอื่น อันนี้ก็พี่สาว ถ้าเกิดมีคำหยาบอะไรอย่ามาโทษผมนะ ข้ารักน้องมาก อ้าว อันนี้แอปที่ได้ อันนี้พี่สาววาดสวยนะ ก็ถือว่าสวยนะ วาดรูปสวยนะ เออ ดีกว่ารู้จักกันตู้วาดอะไรไม่สวยเลย กูนี่ปวดหัวเลยอ่ะ หรอ <laughs> หรือว่านี่พี่สาววาดทั้งหมดเลยเหรอ <laughs> ถือว่าเก่งนะ แม้แต่หน้าตาไม่สวยแต่ก็ถือว่าเก่งนะ โอ้ยน้องแมว เขาอยากกอดน้องแมว <laughs> เขาได้ลูบหัวน้องแมวก็เลยแอบถ่ายรูปมา โรงเรียนอื่นเปิดวันที่ 17 ถึง 30 อ๋อ อันนี้พี่สาวตัดต่อเอง วาดรูปเพน แต่ไม่เข้าใจความรู้สึกอะ <laughs> โอ้โห มึง <laughs> ตลกเลยนะ โอ้โห นี่พี่สาวผมหรือเปล่าเนี่ย แต่ละโพสต์นี่ผมนี่อยากจะปวดหัวจริงๆ <laughs> ใช่ไหมแบ็คบีสใช่เลยครับจนได้ แต่ละโพสต์นี่ผมปวดหัวจริงๆเลย <laughs> จริงเหรอแบ็คบีสจริงสิครับ ผมอยากปวดหัวจริงๆ <laughs> แต่ก็ถือว่าเขาโพสต์เยอะนะ ซึ่งผมได้เห็นแบบทุกๆอย่างเลยนะ ในเขาเนี่ยผมได้เห็นหมดเลยนะ แต่แบบมาส่องได้นะ <laughs> โพสต์ดราม่า <laughs> รู้เลย เอามาม่าโพสมาม่า แล้วก็นี่ก็คือรูปวาดเหรอ โอ้วาดเก่งนะ วาดสวยนะ ลายเส้นเก่าลายเส้นใหม่ ผมว่าลายเส้นใหม่สวยกว่าลายเส้นเก่า ใช่ ก็วาดรูปสวยมากเลยอะ ชมนะ ไม่ได้ประชดนะพี่สาวผมชมนะ อยากกอดน้องแมวอะ <laughs> ถ้ามีเมียตัวไหนมากอดผมจะกอดเต็มที่เลย สปอยจุดจุดจุด <laughs> อันนี้รู้เลย อันนี้แบบ เคยแบบน้องผมส่งให้ผมมา ซึ่งแบบว่าสวยมากเลยนะ ผมชมนะ สวยจริงอ่ะ ตัวรีเพจตรงปากจบแล้ว ว่าสวยนะ แบบเก่งนะ ใช่เก่งมากเลย นี่ชมนะ ไม่ได้ประชดนะ พี่สาวเก่งนะ โอ้มังงะก็มี สุดยอดเลย ช่องนี้จะได้มีมังงะพากย์กับเขาสักที <laughs> หลังจากช่องโดนแบน โดนก๊อปปี้อีก แล้วก็แถมยังไม่พอเข้าช่องเก่าไม่ได้อีก ทีทรีเลย ร้องไห้เลยอ่ะ ช่องสปอยมังงะทำแบบเล่นๆที่ผมขายของไปอ่ะ มันโดนแบนแล้วอะ จริง ผมน้ำตาแทบจะกระเด็นเลย <laughs> จะทำอะไรกับตูนี่ ตูก็จะเอาระเบิดมาระเบิดบ้านของ YouTube แม่งเลย ถ้าเกิดรู้บ้านนะ <laughs> ก็ถือว่าสวยนะ นี่ก็ว่าสวยนะ โอ้ วาดในคอมด้วยเหรอ อ๋อ ความกาว วาดกระดาษ ไม่ค่อยสวย วาดในแอป กระดาษถือว่าสวยนะ เออ ใช่ สวยมากเลย มอดทำกลางบ้านโง่ๆแล้วยิ้ม <laughs> ทำกลางบ้านโง่ๆ โอ้ นี่ช่วยทำอาหารครั้งแรกหรือเปล่านะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้โพสต์ของคนอื่นก็มี ใช่ โพสต์คนอื่นก็มี งงๆได้ คอสเพย์อะไรก็ได้ อันนี้ก็รูป iPad หน้าจอ อ๋อ อันนี้แฟนแน่นอน มั่นใจเลยเนี่ย คือแฟน <laughs> แฟนแปลว่าพัดลม <laughs> คบกันไหม เรามีเวลาให้เธอตลอดเยียบ เวลาอะไร กูเพิ่งตื่นด้วย ใช้ชีวิตเป็นครึ่งวัน กูนึกว่าจะคบกัน <laughs> โพสนี่กูปวดหัว ขอโทษที่พูดคำหยาบครับ ผมปวดหัวเลย แต่ก็วาดรูปสวยนะ อันนี้วาดรูปเหมือนอะ เหมือนจริง แต่ก็สวยด้วย นี่ก็สวยดี ใช่ นี่ก็แบบตัดต่อเองใช่ไหมเนี่ยพี่สาว ตัดต่อดราม่าอีกแล้ว พี่สาวก็มีดราม่าเยอะจริงๆ <laughs> ดราม่าของกาละ กาละแบบว่ากู กาละบอกว่าฉันเกี่ยวอะไรด้วย ตูรู <laughs> ซาสึเกะก็มา ผมว่าช่องนี้โดนลิขสิทธิ์แน่ ไม่ใช่ลิขสิทธิ์อะไร ลิขสิทธิ์กิน <laughs> โอ้ มีการแจ้งข่าวสารด้วย ก็ถือว่าเป็น Facebook ที่มีประโยชน์ ใช่ เป็นเฟซพี่ผมเองอะ <laughs> รายต่อไปเป็นพี่ โอเค ติดตามแชร์ฝากอ๋ออะไรพวกนั้นแต่ผมจะไม่อ่านนะ ผมจะดูแบบเฉยๆ แล้วก็อ่านในใจ แต่ผมจะไม่อ่านให้ทุกคนฟัง โอ้โห นี่ก็ราชาฮาเลมชัดๆ รูปฮาเลมที่ว่าใช่ไหมเนี่ย ก็สวยดีนะ ใช่ น่ารักดี อันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง แต่ก็เท่ดีอะ เท่อีกแบบหนึ่งอะ ใช่ ผมชอบมาก <laughs> เดี๋ยวกะจะแคปหน้าจอเอาไปอวดเพื่อนดีไหมเนี่ย <laughs> ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆ <laughs> มา ซึ่งแบบ อ๋อ มีของวงกตด้วย แต่ผมเคยพากย์วงกตไป แต่พากย์ไม่ค่อยดี เสียงก็ไม่ค่อยเหมือนด้วย ใช่ ผมเคย กูสปาดีกูโอเค เสร็จแล้ว โอ้ ชุดเมด โอ้ วาดรูปเก่งนะ เก่งนะ พี่สาววาดรูปเก่งนะ สปอย ใช่ ใช่ ถ้าเกิดลบมอม้าเป็นสปอย ถ้าเกิดสมพลอย ใช่ ถ้าเกิดแบบไม่ลบมอม้าเป็นสมปอย ถ้าเกิดสปอยนี่ โอ้โห ตูตายแน่ ช่องติดลิขสิทธิ์แน่ ลิขสิทธิ์กินแน่นอน ไม่ต้องห่วง ทำยังไงที่ <laughs> อ๋อ วาดรูปสวยดีนะ แบบแชร์อย่างเยอะมากเลย คำหยาบหนีเลย <laughs> คำหยาบไม่เกี่ยว ฉันไม่ต้องการคำหยาบ ดูนิสัยยังไง อ๋อ ดูนิ้วให้ดี เขาวาดอะไรเลอะเทอะอีก โอ้โห เลอะเทอะแท้ อันนี้ขาว เอมี่เหรอ <laughs> คบมานาน นี่เลยมีคำว่าเสือก เสือก <laughs> ถ้าถามขนาดนี้ไปถามนายกเถอะ <laughs> นายกน่าจะตอบนะ <laughs> โอ้ สวยดีนะ เออ ใช่ วาดรูปน้องทอมสวยดีอ่ะ ใช่ รูปคนก็น่ารักดี TikTok เขาก็มีด้วย อ๋อ เขาก็วาดรูปสวยดีนะ เอ้ย แบบลงสีไงวะ เละเทะ <laughs> แต่อันนี้สวยกว่านะ เออ อันนี้เละเทะ ดูเหมือนเละเทะ แต่ก็สวยดีนะ ใช่ สวยมากๆเลยอ่ะ วาดไปวาดมาก็ชอบนะ เนี่ย อันนี้ผมชอบรูปนี้มากเลย ชอบมากๆเลย แบบแชร์เยอะนะ มีคนแชร์เยอะมากเลยนะ คิดถึงมสองคนที่สุดเลย น้องชายก็ <laughs> น้องชายน้ำตาแทบจะกระเด็น ยุคโควิด ไม่ลืมออกกำลังกายจ้ะ ออกกำลังกายเหรอ วิ่งแบบนารูโตะหรือเปล่าฮะ <laughs> เซโนเซ เอาของ ลูกรัก อ๋อ ข้าวมันไก่ กับต้มจืดเหรอ อ๋อ ต้มจืดนี้ผมเคยกินนะ เออ ใช่ เขาแถมมาเยอะมาก ขนาด 20 บาทผมก็ไปเคยกิน ถ้าเกิดจะถามก็ไปถามใครก็ไปถามเถอะ อ๋อ อันนี้วาดรูป อันนี้เขาแบบ มีช่องทางใน TikTok ด้วย อ๋อ ก็ดีนะ อันนี้เป็นรูปซึเนเระแบบ ไม่ค่อยน่ากลัว น่ารักอีก <laughs> อันนี้รูปเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้หรอก เพราะผมไม่กล้าเล่นเกมนี้อ่ะ แต่ผมก็ กดผิด กดผิดเซ็ต โอเค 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 เมื่อกี้กดผิดนะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ อันนี้รู้เลยว่าเป็นรูปของซุนเนเระแน่นอน เพราะตัวละครนี้เป็นตัวละครซุนเนเระ เพราะผมเคยดูอนิเมะเรื่องหนึ่งมา เคยตั้งนานแล้วล่ะ ตั้งเสเนิร์ดนานแล้ว อนิเมะตั้งเก่าแก่ ใครจำไม่ได้ ใครจำไม่ได้ก็ช่างอะ น้องบอย อ๋อ น่ารักดีอ่ะ ถือว่าแชร์เยอะมากเลยนะ มีคนแชร์รูปคนจำนวนตั้งเยอะ แล้ว วาดรูปน่ารัก มีการแบบ พากย์ด้วยนะ แต่ผมแบบขี้เกียจทำจริงๆเลย ใช่ คือความขี้เกียจ แต่ผมดูโพสต์ไปดูโพสต์มาแบบเยอะมาก อันนี้พูดคำเดียวนะ สรรหาวาดจริงๆนะ ถ้าผมเป็นครูนะ ผมจะให้เกรด A ไปเลย <laughs> สรรหาวาดจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะไม่อ่านนะ พี่สาว ผมไม่อ่านนะ ถ้าเกิดพี่สาวดูคลิปนี้ แบบ แชร์เยอะมาก ที่สุด ในคลิปนี้เลย พี่สาว ที่สุดเลย พี่สาว โดนแชร์เยอะมากที่สุดเลยนะ เนี่ยนะ แชร์อย่างเยอะเลยอ่ะ แต่น้องจะตัด ที่รูปแต่น้องขี้เกียจตัดต่อใช่ น้องขี้เกียจตัดที่พี่สาวนี่ เป็นรูปที่แชร์เยอะที่สุดเลยอ่ะ ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์อ้าวมีแค่นี้เหรอ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามกดแชร์แชร์ให้ไปถึงดาวอังคารด้วยนะครับแล้วก็แบบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดผมได้เรียนออนไลน์แต่ผมไม่เรียนออนไลน์หรอกใช่ใช่เพราะผมไม่เข้าใจเอายังมีต่อ ไม่มีโอ้ย ปวดหัวปวดหัวกับพี่สาวจริงๆแต่ผมแบบเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ฝากกดติดตามต่อ กดติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับเรา อย่าทิ้งเราไป อย่าทิ้งเราไปเด็ดขาดซึ่งคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้ามันคือคลิปอะไร เราขอ จบคลิปณบัดนาว ซึ่ง ไปละบ๊ายบายซึ่งขี้เกียจดูละเยอะมาก <laughs> เยอะกว่าที่คิดอีก สำหรับใคร เยอะกว่าที่คิดอีก